ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศไทยทวีพิชัยชโย
นมัสการพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
นพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศิระพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร
เราจะร่วมป้องกัน และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ 2 เราจะปลูกฝังค่านิยม
ฉันรู้สึก
ความซื่อสัตย์สุจริต
โชคดีที่ได้เกิดมา
ให้เป็นวิถีชีวิต
สวมเครื่องแบบสม
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ญาข้าราชการ
สถานศึกษาสังคมและชุมชน
และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ
3. เราจะสร้างเครือข่ายความสุจริต
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ระหว่างสถานศึกษา
แห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
องค์กรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นรูปธรรมและยั่งยืน
เหมือนคำสัตย์สัญญาที่
4.
มอบเอาไว้
เราจะรวมใจเป็นหนึ่ง
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ
ยึดถือความยุติธรรมและโปร่งใส มุ่งมั่นในการพัฒนา
ภาคภูมิในเกียรติยศ
ทั้งทางกายภาพและคุณภาพ
ศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้า
ทั้งนี้เพื่อธำรงชาติไทย
ของพ่อด้วยความตั้งใจ
ให้สถิตเสถียรสถาพร
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี
ตลอดจิรัตติกาล
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคงความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย